ขอกราบขอบคุณ พี่จ๋านะครับ แล้วก็ Numéro Thailand มากๆนะครับ ที่ให้เกียรติบริษัท AESLA ได้มารับรางวัลในครั้งนี้นะครับ ผมรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติดีใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เจอทุกคนนะครับ ถ้ากล่าวถึงบริษัท AESLA นะครับ เราเป็นบริษัทเครื่องมือแพทย์ที่นำเข้าเกี่ยวกับเครื่องมือทางด้านความงามครับอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ามา distribute ให้กับคุณ หมอในคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกๆคนเข้าไปที่คลินิกความงามหรือโรงพยาบาลต่างๆอาจจะได้เคยเห็นเครื่องของ AESLA หรือได้เจอมาบ้างกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บริษัทเรามี criteria ที่อยากจะนำเครื่องมือแพทย์ที่มีคุณภาพนะครับ ที่เป็น ระดับ World Class และเป็น U S F D A ครับและสิ่งสำคัญคือเราจะต้องได้รับมาตรฐานของ Gold Standard ในเครื่องมือแพทย์ที่เรานำเข้ามาครับ แล้วเราก็ให้ความสนใจกับด้านของ Research แล้วก็การทำงานวิจัยในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศร่วมกันควบคู่ไปกับโรงพยาบาลต่างๆ ที่มีในประเทศไทยครับ แล้วก็หวังว่า เราจะได้ดูแลแล้วก็ได้บริการให้กับคลินิกความงาม แล้วก็คุณหมอทุกๆท่านนะครับ แล้วผมมั่นใจว่าถ้าเรามีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ดีรวมกับคุณหมอที่เก่งในประเทศไทยรวมกันนะครับ วงการความงามของเราต้องยั่งยืนและประสบความสำเร็จต่อไปแน่นอนครับ ขอบคุณครับ